สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ขอแนะนำให้ชมกับ Nissan tida นะคะ รถยนต์ปี ศูนย์แปด ค่ะ สีขาวนะคะ เป็นเก๋ง ห้า ประตูค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ และไม่แก๊สด้วย เครื่องเกียร์ใช้งานได้ปกตินะคะ ราคาคันนี้ แปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ราคาตัดสดนะคะ ล้ออะไหล่มีให้ค่ะ ภายในกว้างๆนะคะ เป็นเบาะหนังโทนดำค่ะ ลักษณะตามรูปเลยนะคะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าค่ะ แอร์เย็น ภาษี หกเก้า เอกสารมีครบ ราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาท สนใจสามารถติดต่อนัดดูรถกันได้นะคะ รถอยู่ที่อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ เลขไมล์ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรนะคะ สนใจโทรคุยสอบถามติดต่อผู้ขายตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป เพื่อนัดดูรถเพื่อทดลองขับด้วยตนเองนะคะ ไปดูตัวจริงก่อนตัดสินใจดีที่สุดนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่าน แอดเพียงแนะนำให้ชมเท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ